สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพุดชมพู อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสีนะ นี่นะคะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ จะใช้อยู่ที่สองสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสาม เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสีละสองเส้นนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง จะสลับสีกันแบบนี้นะ นี่นะคะเส้นที่สองก็จะสวมด้วยเส้นที่สาม แบบนี้ เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามจะทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะ ลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่ นับมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านในมาสานก่อน จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่สามนี่นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไป หลังกลีบนี่เลยนะคะ ฝั่งทางขวามือนะ อ้อมมาทางขวามือเลย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะใต้กลีบด้านหน้านี่เลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะ นี่นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะว่าจะตัดแบบไหนนะ นี่นะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดชมพู สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ